โรจน์อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูมะนาวที่อายุแค่สามเดือนแต่ติดลูกเต็มต้นนะคะ ท่านใดที่ซื้อ พันธุ์มะนาวจากสวนรุ่งโรจน์ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ออกลูกนะคะ นี่เป็นมะนาวแค่อายุแค่สามเดือนกว่าๆนะคะ แต่ว่าติดลูกนะคะลูกใหญ่ นั่นแสดงว่าอายุของลูกก็อย่างน้อยๆก็ประมาณสองเดือนนะคะเดือนกว่าสองเดือน ที่เราไม่ได้เด็ดลูกทิ้งเนี่ยเพราะว่ากะว่าถ้าเขาติดก็ติดไปส่วนที่ร่วงก็ให้ร่วงไปนะคะ พามาดูอีกต้นหนึ่งนะเขาก็ติดลูก ทรงต้นเขาไม่ใหญ่ค่ะพันพันไร้เมล็ดตาฮิตินะคะ แต่เขาจะมีคุณสมบัติคือเขาจะออกลูกตลอดปี เราใช้ระยะปลูกสามเมตร คูณสองเมตรห้าสิบนะคะระหว่างต้นเนี่ยสองเมตรห้าสิบระหว่างแถวสามเมตร ตอนที่ยังเล็กอยู่เราก็ปลูกอย่างอื่นแซมไปตอนนี้เป็นกระเจี๊ยบ ระบบน้ำที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นระบบน้ำหยดนะคะไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นสปริงเกอร์หรือเป็นอะไรนะนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำหยดอยู่ จริงๆถ้าเรามีสายไมโคร พี อี เราก็เอามาต่อได้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ตรงที่เป็น สายไมโคร พี อี อ่าอย่างนี้นะคะเป็นสายไมโคร พี อี เราจะปรับ แต่งได้นะคะ มีสายนี่เรียกว่าสายไมโคร พี อี ส่วนตรงหัวน้ำหยดเนี่ยเป็นน้ำหัวน้ำหยดแบบปรับได้ ที่สวนรุ่งโรจน์เนี่ยมะนาวต้นเล็กๆเนี่ยติดติดลูกเกือบหมดแล้วนะคะ ติดเกือบทุกต้นละ ดูอีกต้นหนึ่งกำลังออกลูกกำลังออกดอก ที่ลูกรุ่นที่โตแล้วก็มีนะ รุ่นที่โตแล้วนะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งต้นใกล้ๆกัน อันนี้ก็ลูกโตแล้วนะนี่ก็กำลังออกลูกกำลังออกดอก ที่เห็นอายุแค่สามเดือนนี่เราต้นยังเล็กอยู่ คือเราใช้กิ่งพันธุ์ที่ เหลือจากลูกค้าซึ่งเป็นกิ่งเล็กๆนะ แล้วเอามาปลูกเพราะว่าเราเสียดายถ้าจะตอนใหม่ก็เสียดายเสียเวลาด้วยก็เลยใช้อ่าตัวนี้เป็น พันธุ์พิจิตรหนึ่งปลูกพร้อมกันนะคะสังเกตนะคะ ทรงต้นไม่เท่ากัน เพราะว่าพิจิตรหนึ่งเขาจะมีคุณสมบัติโตเร็วมากเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ที่ออกดอกเต็มต้นนะคะ ค่ะนี่เป็นพิจิตรที่ที่อยู่ที่ออกดอกเต็มต้นต้นอื่นก็ออกนะคะแต่ว่าต้นนี้จะออกเป็นดกเป็นพิเศษ ต้นเล็กนิดเดียว เขาออกดอกเต็มต้น ดังนั้น ถ้าลูกค้าท่านไหนซื้อกิ่งพันธุ์จากสวนรุ่งโรจน์ไปแล้วนะคะไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่าจะ ไม่ออกลูกนะคะ